เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณน้อยครับคุณผู้ฟัง น้อยเล่าให้ผมฟังว่า มันเป็นประเพณีลึกลับที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน ลอยกระทงสายที่ใช้ส่งวิญญาณคนตายโหง และเมื่อเขาได้มาเจอกับประเพณีนี้จริงๆ ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล น้อยเป็นช่างภาพอิสระวัย ยี่สิบแปด ปี ใช้ชีวิตเดินทางไปถ่ายภาพวัฒนธรรมต่างๆ ทั่วประเทศ เขาได้รับงานจากนิตยสารท่องเที่ยว ให้ไปถ่ายภาพเทศกาลลอยกระทงที่บ้านสามพรานจังหวัดนครปฐม สถานที่ที่มีชื่อเสียงในเรื่องประเพณีแปลกๆ ที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยรู้จัก เมื่อรถประจำทางหยุดที่ป้ายรถเมล์หน้าหมู่บ้าน บรรยากาศรอบข้างทำให้น้อยรู้สึกแปลกๆ เสียงเด็กเล่นน้ำที่ควรจะดังในช่วงเย็นกลับเงียบสงัด แม้แต่เสียงใสของนกยังไม่มี หมู่บ้านเล็กๆนี้ดูเหมือนจะถูกปกคลุมด้วยความเศร้าโศกที่หนักหน่วง บ้านเรือนทุกหลังปิดหน้าต่างมิดชิด แม้ว่าแสงแดดตกเย็นยังส่องผ่านใบไผ่ เฉพาะเสียงระฆังวัดที่ดังเป็นระยะเท่านั้นที่ทำลายความเงียบงันนี้ น้อยเดินไปตามทางเดินที่ลาดลื่นไปสู่ริมแม่น้ำเล็กๆ ที่คดเคี้ยวผ่านหมู่บ้าน ต้นไผ่ริมฝั่งแกว่งไปมาแม้ไม่มีลม เสียงใบไผ่เสียดสีกันฟังแล้วขนลุก ที่นั่งไม้เก่าๆริมน้ำมีชายชราคนหนึ่งนั่งขัดสมาธิ ดวงตาเบิกจ้องน้ำนิ่งๆ ใบหน้าของลุงคนนี้เต็มไปด้วยความเศร้าที่สะสมมาหลายปี ริ้วรอยลึกซึ้ง เมื่อน้อยเข้าไปใกล้ ลุงเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาขุ่นข้นเหมือนน้ำลึก คำถามของน้อยเกี่ยวกับกิจกรรมลอยกระทงทำให้ลุงถอนใจยาวเศร้าใจ ลุงเล่าว่า กระทงสายคือกระทงพิเศษที่ทำขึ้นสำหรับคนที่จากไปอย่างไม่สมหวัง คนที่เสียชีวิตโดยมีความคับข้องใจ มีเรื่องราวค้างคา วิญญาณไม่อยากจากไป ความอยากรู้ของน้อยเอาชนะความกลัวได้ เขาขออนุญาตถ่ายภาพพิธีกรรมนี้ ลุงเตือนด้วยสีหน้าจริงจัง ให้ระวังอย่าแตะต้องกระทงเหล่านั้น เพราะมันไม่ใช่ของธรรมดา เมื่อพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า แสงสีส้มอ่อนๆส่องลงบนผืนน้ำที่นิ่งผิดธรรมชาติ คนในหมู่บ้านเริ่มออกมาจากบ้าน แต่ละคนถือกระทงที่ดูแปลกตาในมือ กระทงเหล่านี้ไม่ได้ทำจากใบตองสีเขียวสดใส แต่ทำจากกระดาษขาวซีดเหมือนกระดาษไหว้ผี บนหน้ากระทงปิดด้วยรูปภาพขาวดำของคนที่เสียชีวิต แต่ละใบหน้าดูเศร้าโศก มีชื่อ วันเกิดและวันเสียชีวิต เขียนด้วยหมึกดำคล้ำ ตัวอักษรสั่นเครือ น้อยเริ่มยกกล้องขึ้นมาถ่าย แสงแฟลชเจาะผ่านความมืดที่หนาทึบ ในช่องมองภาพของกล้อง บรรยากาศดูน่าขนลุกกว่าที่เห็นด้วยตาเปล่า คุณยายคนหนึ่ง ถือกระทงที่มีรูปชายหนุ่มหล่อเหลา น้ำตาไหลริน เธอส่ายกระทงเบาๆ เหมือนกำลังกล่อมเด็กให้หลับ พึมพำบอกกล่าวอะไรบางอย่าง ชายวัยกลางคนถือกระทงที่มีรูปผู้หญิงสวย มือเขาสั่นระริก เขายืนริมน้ำนานมาก เหมือนไม่อยากปล่อยกระทงลงไป เสียงสวดมนต์เบาๆของคนในหมู่บ้าน ดังก้องไปทั่วลำธาร แต่ท่ามกลางเสียงสวดมนต์นั้น มีเสียงอื่นๆแทรกเข้ามา เสียงระซิบกระซาบที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน เหมือนมีคนกำลังพูดคุยกันแผ่วเบา บรรยากาศเริ่มหนักอึ้ง น้อยรู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่จ้องมองเขา แต่เมื่อเขาหันไปมองกลับไม่เห็นใครมองมา มีแต่ร่างของคนที่กำลังจุดธูปเทียน เงาของต้นไผ่เริ่มเต้นแปลกๆ แม้ว่าสายลมจะแทบไม่มี ลุงคนเก่าเดินมาใกล้ ใบหน้าเครียดจัด เตือนให้น้อยเตรียมตัวจากไป เหตุผลคือ เขาเริ่มมาแล้ว และลุงชี้ให้ดูน้ำในลำธารที่เริ่มไหลย้อนทิศทาง ปรากฏการณ์นี้ผิดธรรมชาติอย่างสิ้นเชิง น้ำที่ควรไหลไปข้างหน้ากลับไหลย้อนกลับมา สายลมเย็นเฉียบเริ่มพัดผ่าน แม้ว่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนที่อากาศควรอบอุ่น อุณหภูมิลดลงจนรู้สึกได้ชัด ลมหายใจของทุกคนกลายเป็นไอขาว เสียงกิ้งก่าจากไผ่ป่าข้างเคียง เริ่มร้องแสดง แต่เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงธรรมดา มันเป็นเสียงครวญคราง เสียงร้องไห้ที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศก เสียงขอร้อง เสียงแสดงความอิจฉา และเสียงแค้นเคืองที่ปนกันอยู่ คนในหมู่บ้านเริ่มลอยกระทงลงน้ำ มือทุกคนสั่นเครือด้วยความกลัว กระทงแต่ละใบไหลช้าผิดธรรมชาติ เหมือนถูกสิ่งใต้น้ำจับไว้ บางใบไหลไปข้างหน้า แต่บางใบไหลวนเป็นรง เหมือนไม่ยอมจากไป หลายใบหยุดนิ่งกลางน้ำ แกว่งไปมาตามคลื่นที่เกิดขึ้นเอง น้อยเห็นกระทงใบหนึ่งที่มีรูปเด็กหญิงตัวเล็กๆกำลังไหลมาทางเขา เขาเหงือนกล้องขึ้นมาถ่าย แต่ในช่องมองภาพเขาเห็นภาพที่น่าขนลุก เด็กหญิงยืนอยู่บนกระทง ชุดขาวยาวปลิวไปมาในลม เธอมองมาที่เขาด้วยดวงตาใสหวิง ยิ้มด้วยรอยยิ้มที่เศร้าๆ น้อยถอดกล้องออกจากหน้า แต่เห็นแค่กระทงเปล่าๆ ไม่มีใครเลย เมื่อเอากล้องขึ้นมาดูอีกครั้ง เด็กหญิงก็ปรากฏอยู่อีก เขาบอกลุงด้วยเสียงตื่นตระหนก ลุงวิ่งมาดูด้วยใบหน้าเผือกซีด เมื่อรู้ว่าเป็นกระทงของเจ้าเนตร ลูกสาวของเขาเองที่เสียชีวิตไปแล้ว ลุงเล่าว่า เด็กหญิงคนนั้นตกน้ำเสียชีวิตเมื่อสิบปีก่อน เธอกำลังเดินไปโรงเรียน แต่เขาไม่ได้ไปส่งเหมือนทุกวัน เด็กหญิงค่อยๆลอยขึ้นมาจากกระทง ร่างกายโปร่งแสงราวกับไอน้ำ เธอเดินบนผิวน้ำมาหาพ่อ ยื่นมือเล็กๆออกมา ลุงร้องไห้เศร้าโศก ขอโทษที่ไม่ได้ดูแลเธอในวันสุดท้าย เด็กหญิงเขย่าหน้า ยิ้มให้พ่อด้วยความรัก แล้วค่อยๆจางหายไป กระทงที่มีรูปเธอไหลไปข้างหน้า ไม่วนกลับมาอีก เหมือนได้รับการอภัย น้อยถ่ายภาพฉากนี้ได้ เมื่อดูในกล้อง ภาพออกมาสวยงามน่าประทับใจ แสดงให้เห็นความรักระหว่างพ่อกับลูกที่ไม่มีวันขาด แม้ความตายจะพรากพรั่ง แต่ความรู้สึกดีนั้นไม่นาน เพราะกระทงอีกใบหนึ่งกำลังไหลมาหาเขา กระทงใบนี้มีรูปชายหนุ่มหน้าตาดุดัน ดวงตาแสดงความโกรธเคือง อากาศรอบตัวน้อยเปลี่ยนเป็นความหนาวเหน็บ แม้อากาศจะไม่เย็นเท่าไหร่ เขาเงยกล้องขึ้นมาดู ชายหนุ่มยืนอยู่บนกระทงด้วยสีหน้าโกรธจัด ดวงตาของเขาแดงก่ำเหมือนไฟที่ลุกโชนในความมืด เสียงดังขึ้นในหัวของน้อย เป็นเสียงหนักแหบเต็มไปด้วยความแค้น เขาถามว่าน้อยคือใคร และจะเอารูปของเขาไปทำอะไร น้อยตอบด้วยเสียงสั่นเครือว่าแค่มาถ่ายภาพธรรมดา แต่ชายหนุ่มไม่เชื่อ เขาโกรธที่มีคนมารบกวนความสงบของเขา ลุงเห็นท่าทางของน้อย รีบวิ่งมาช่วย อธิบายว่าเป็นกระทงของเจ้าดำ นักเลงที่เสียชีวิต เพราะทะเลาะกับกลุ่มคนอื่น ยังคงมีความแค้นติดค้างอยู่ เขาไม่ชอบให้คนแปลกหน้ามารบกวน โดยเฉพาะการถ่ายรูป ชายหนุ่มบนกระทงหันมาทางลุง ดวงตาเขียวแปลก ฟันเยอะๆ เขาบอกให้ลุงอย่าเข้ามายุ่ม และย้ำว่าไม่อยากให้ใครรู้จักเขา น้อยรู้สึกถึงความเจ็บปวดในจิตใจของชายคนนี้ เลยเสนอที่จะลบรูป เขาหยิบกล้องขึ้นมา กดปุ่มลบรูปที่ถ่ายเจ้าดำไป ชายหนุ่มบนกระทงดูสบายใจขึ้น ใบหน้ากรอดเคืองเปลี่ยนเป็นโล่งใจ เขาขอให้น้อยสัญญาอีกอย่างว่าจะไม่เล่าเรื่องของเขาให้ใครฟัง น้อยพยักหน้าตกลง เป็นสัญญาที่เขาให้ไว้จากใจจริง เจ้าดำยิ้มเป็นครั้งแรกแล้วค่อยๆจางหายไป กระทงของเขาไหลไปข้างหน้าเหมือนกัน ได้รับการปลดปล่อย น้อยถอนหายใจโล่งอก รู้สึกว่าทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่ยังมีกระทงอีกหลายใบที่รอคอยการช่วยเหลือ กระทงใบต่อไปมีรูปหญิงสาวสวย ใส่ชุดแต่งงานสีขาวบริสุทธิ์ แต่ใบหน้าของเธอเศร้าโศก น้ำตาไหลอาบแก้ม เมื่อน้อยมองผ่านกล้อง เธอนั่งอยู่บนกระทงในชุดแต่งงานที่เลือดคล้ำ รอบตัวเธอมีกลีบกุหลาบแดงที่เหี่ยวแห้ง กลีบไหมที่ขาดรุ่งริ่ง เธอเล่าด้วยเสียงเศร้าใสว่า เสียชีวิตในวันแต่งงานเพราะอุบัติเหตุ ระหว่างเดินทางไปงานแต่งงาน รถที่เธอนั่งเกิดอุบัติเหตุ เธอเสียใจที่ไม่ได้แต่งงานกับคนรัก และกังวลว่าเขาจะทำอย่างไร น้อยรู้สึกสงสารเธอ เสนอที่จะช่วยส่งข้อความไปหาคนรักของเธอ เธอขอให้บอกสมชายว่า เธอไม่โกรธเขา และให้เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ เธอบอกที่อยู่ของเขาบ้านเลขที่ สี่สิบห้า หมู่ สาม ในหมู่บ้านนี้เอง น้อยจดรายละเอียดไว้ สัญญาว่าจะไปส่งข้อความให้ หญิงสาวยิ้มด้วยความโล่งใจ บอกว่ารอวันนี้มาห้าปีแล้ว เธอค่อยๆจางหายไป กระทงไหลไปข้างหน้าอย่างสงบ ลุงเล่าให้ฟังว่าเป็นเจ้าวิมลที่ตายในวันแต่งงาน สมชายคนรักของเธอเสียใจมากไม่ยอมแต่งงานกับใคร ถ้าได้รับข้อความนี้เขาคงปลดปล่อยจากความผูกพันได้ น้อยรู้สึกดีใจที่ได้เป็นสื่อกลางในการส่งต่อความรัก กระทงใบต่อไปมีรูปเด็กชายอายุประมาณสิบขวบ แตกต่างจากคนอื่น เด็กคนนี้ดูร่าเริงและมีชีวิตชีวา เขากระโดดเล่นบนกระทง วิ่งไปวิ่งมาด้วยความสนุกสนาน เด็กชายโบกมือให้น้อยอย่างเป็นมิตร ดวงตาใสแจ๋ว เขาขอให้ถ่ายรูปอยากมีภาพสวยๆเก็บไว้ น้อยถ่ายให้ด้วยความยินดี เด็กคนนี้ทำให้บรรยากาศผ่อนคลาย เด็กชายเล่าว่าเสียชีวิตเพราะป่วยหนัก แต่ไม่เศร้า เพราะได้มาเจอเพื่อนๆคนอื่นๆที่นี่มีความสุขมาก เขาพร้อมจะไปยังสถานที่ดีๆแล้ว ขอบคุณที่ถ่ายรูปให้ เด็กชายโบกมือลา ยิ้มกว้างแล้วจางหายไปอย่างสงบ น้อยรู้สึกอบอุ่นใจที่ได้เจอเด็กที่มีจิตใจดีแม้จะเสียชีวิตแล้ว แต่ความอบอุ่นไม่นาน เพราะกระทงใบถัดมาให้ความรู้สึกหนักใจ กระทงใบนี้มีรูปผู้ชายวัยกลางคน ใบหน้าเศร้าโศกลึกซึ้ง มีรอยแผลเป็นที่หน้าผาก ดูน่าสงสารและน่าเกลียด เขาไม่อยากให้ใครเห็นหน้าตาที่เสียโฉม รู้สึกอับอาย เล่าว่าเป็นคนขับรถทำงาน เกิดอุบัติเหตุจนหน้าเสียรูป ภรรยาทิ้งเขาไปเพราะไม่อยากดูหน้าแปลกประหลาด ความเจ็บปวดและความเหงาทำให้เขาตัดสินใจฆ่าตัวตาย ตอนนี้เขาเสียใจที่ตัดสินใจผิด อยากกลับไปหาภรรยา น้อยรู้สึกสงสาร บอกว่าหน้าตาไม่ใช่สิ่งสำคัญ ความรักที่แท้จริงไม่ได้ดูเพียงรูปลักษณ์ภายนอก ชายผู้นั้นฟังแล้วรู้สึกดีขึ้น ขอบคุณคำพูดปลอบโยน เขาบอกว่าจะไปหาภรรยา ขอโทษและขอโอกาสใหม่ ร่างกายของเขาค่อยๆจางหาย กระทงไหลไปด้วยความหวัง คืนนี้ยังมีกระทงอีกมากมายที่ต้องการความช่วยเหลือ กระทงใบต่อไปมีรูปหญิงชรา ใบหน้าเหี่ยวย่นแต่อ่อนโยน เธอเล่าว่าเสียชีวิตเพราะโรคภัยไข้เจ็บ แต่กังวลหลานชาย หลานชายของเธอเป็นเด็กกำพร้า อาศัยอยู่กับเธอคนเดียว เมื่อเธอตาย เด็กคนนั้นต้องไปอยู่บ้านเด็กกำพร้า เธออยากรู้ว่าหลานชายเป็นอย่างไร มีความสุขหรือไม่ น้อยสัญญาว่าจะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับหลานชายของเธอ คุณยายยิ้มด้วยความขอบคุณ ค่อยๆจางหายไปอย่างสงบ เรื่อยมาจนถึงเที่ยงคืน กระทงยังคงไหลมาเรื่อยๆ แต่ละใบมีเรื่องราวที่แตกต่างกัน แต่ล้วนน่าสงสาร มีเด็กที่เสียชีวิตเพราะจมน้ำ คนแก่ที่เสียชีวิตเพียงลำพัง มีคนไข้ที่ตายในโรงพยาบาล นักเรียนที่ตายเพราะอุบัติเหตุ ทุกคนล้วนมีความต้องการสุดท้าย ต้องการให้ใครฟัง ใครเข้าใจ น้อยพยายามช่วยเหลือทุกคนด้วยความเต็มใจ บางคนต้องการข้อความถึงคนที่รัก บางคนต้องการความอภัย บางคนแค่ต้องการให้มีคนจำเขาไว้ ไม่ให้ถูกลืมเลือน เมื่อเข็มนาฬิกาเดินผ่านไปสี่ทุ่ม กระทงใบสุดท้ายค่อยๆไหลมา เป็นกระทงที่ใหญ่กว่าใบอื่นๆ มีรูปครอบครัวสี่คนบนผิวกระทง พ่อแม่และลูกสองคน หน้าตาดูมีความสุขในภาพถ่าย แต่เมื่อมองผ่านกล้อง น้อยเห็นวิญญาณทั้งครอบครัวยืนบนกระทง พวกเขาจับมือกัน ดูเศร้าโศกแต่มีความรักที่แน่นแฟ้น ครอบครัวนี้เสียชีวิตพร้อมกันจากอุบัติเหตุรถชนเมื่อสามปีก่อน พวกเขาเดินทางไปเที่ยวทะเล แต่ไม่เคยกลับบ้านอีก สิ่งที่พวกเขาต้องการคือให้ญาติญาติเลิกโทษตัวเองที่ไม่ได้ไปด้วยกัน และอยากให้ทุกคนรู้ว่าพวกเขาไปด้วยกันอย่างมีความสุข น้อยรับปากว่าจะไปบอกญาติญาติตามที่พวกเขาต้องการ ครอบครัวนี้โบกมือลาอย่างอบอุ่น แล้วจางหายไปในเวลาเดียวกัน กระทงใบสุดท้ายไหลไปข้างหน้า ผืนน้ำกลับเงียบสงบ น้อยยืนอยู่ริมน้ำ รู้สึกเหนื่อยล้าแต่เต็มใจกับสิ่งที่ได้ทำ เขาได้เรียนรู้ว่าความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของอย่างอื่น วิญญาณเหล่านั้นต้องการเพียงความเข้าใจและความรัก การได้ปลดปล่อยความผูกพันที่ค้างคาทำให้พวกเขาได้ไปสู่สุคติ ลุงเดินมาใกล้ ดวงตาดูโล่งใจกว่าตอนเย็น เขาบอกว่าคืนนี้เป็นคืนที่พิเศษ เพราะวิญญาณหลายดวงได้รับการช่วยเหลือ น้อยเก็บกล้องใส่กระเป๋า รู้สึกว่าได้ภาพที่มีคุณค่ากว่าทุกงานที่เคยทำ แม้จะไม่สามารถเผยแพร่ภาพเหล่านี้ให้คนทั่วไปเห็นได้ แต่เขาจะเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ล้ำค่าตลอดไป ระหว่างเดินกลับ น้อยคิดถึงสัญญาที่ให้ไว้กับวิญญาณต่างๆ เขาต้องไปหาสมชายเพื่อส่งข้อความจากคนรักที่จากไป ต้องไปหาข้อมูลเกี่ยวกับหลานชายของคุณยาย และต้องไปบอกญาติของครอบครัวที่เสียชีวิตพร้อมกัน ทุกสัญญาที่เขาให้ไว้คือหนี้บุญคุณที่เขาจะปฏิบัติให้ครบถ้วน เมื่อกลับถึงที่พัก น้อยไม่สามารถหลับได้ ภาพต่างๆวนเวียนในใจ เขาเริ่มเข้าใจว่าทำไมคนในหมู่บ้านจึงดูเศร้าโศก เพราะพวกเขาต้องแบกรับความทุกข์ของคนที่จากไปไม่ได้ การลอยกระทงสายเป็นพิธีกรรมที่ต้องใช้จิตใจที่เข้มแข็ง เพราะต้องเผชิญหน้ากับความตายและความเศร้าโศกโดยตรง สามวันต่อมา น้อยเริ่มปฏิบัติตามสัญญาที่ให้ไว้ เขาไปหาสมชายที่บ้านเลขที่ สี่สิบห้า หมู่ สาม ตามที่วิมลบอกไว้ ชายคนนั้นร้องไห้เมื่อได้รับข้อความจากคนรักที่จากไป เขาบอกว่ารอคอยสัญญาณจากเธอมาตลอด ห้า ปี ตอนนี้เขาพร้อมจะเริ่มชีวิตใหม่ตามที่เธอต้องการ น้อยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับหลานชายของคุณยาย พบว่าเด็กคนนั้นมีความสุขดี ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี เขาไปบอกญาติของครอบครัวที่เสียชีวิตพร้อมกัน ทุกคนรู้สึกโล่งใจที่รู้ว่าครอบครัวนั้นไปด้วยกันอย่างมีความสุข เมื่อปฏิบัติตามสัญญาครบทุกข้อแล้ว น้อยรู้สึกสบายใจ เขาเดินทางกลับไปยังบ้านสามพรานอีกครั้งในปีต่อมา หมู่บ้านดูสดใสขึ้น คนในหมู่บ้านมีรอยยิ้มมากกว่าเดิม ลุงคนเก่าบอกว่าปีนี้มีกระทงสายน้อยลงมาก เพราะคนที่ตายโหงหลายคนได้รับการปลดปล่อยไปแล้ว น้อยรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนี้ เขาเรียนรู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โต แค่การรับฟัง การเข้าใจ และการให้กำลังใจก็เพียงพอแล้ว ประเพณีลอยกระทงสายสอนให้เขารู้ว่าความรักไม่มีวันตาย ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ